ครูบาอาจารย์ที่จะสอนเราได้ต้องต้องผ่านซะก่อนนะให้รู้ซะก่อนนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าอ่านตำราแล้วมาสอนกันมันไม่ใช่หรอกได้ยินไหม
อืม อืม
มันเป็นสัญญาอารมณ์เป็นมันเป็นนั้นเฉยๆหรอก
มีแต่มีแต่ความ
มีแต่ความจำ
ครับ
ความจริงมันยังไม่มี
อืม
ก็เหมือนอ่านหนังสือมาสอนกันมาพูดให้เราฟังอ่ะล่ะ
อืม
เอออันนี้เพิ่นว่าศรัทธาปัญญาเข้าใจไหมศรัทธาปัญญา
อืม ศรัทธาปัญญาอืม
รู้ด้วยปัญญา
อืม
ไม่ใช่รู้ด้วยศรัทธาจริตเชื่อแบบอะไรลมๆแรงๆเชื่อไม่มีเหตุไม่มีผลไม่ใช่หรอกได้ยินไหม
อืม ครับ
ศรัทธาปัญญาก็ถามให้มันรู้ซะก่อนจริงไหมไม่จริงไหมแล้วก็มาพฤติปฏิบัติ
อืม
ของจริงและของไม่จริงให้มันรู้แบบนั้นตัวทุกวันเนี่ยก็เพราะอะไรก็เพราะศรัทธาจริตนั่นแหละเชื่อแบบอะไรลมแรงลมๆแรงเห็นไหม
อืม
พระ ที่ไหนก็ดังขึ้นมาก็เห่อกันไปอีกหน่อยก็ไปแล้วไปแล้วก็เพราะแบบนั้นแหละ
อืม
ไอ้พวกนั้นมันหลอกคนเนี่ยมันพูดได้หมดทุกอย่างเข้าใจเนาะมันไม่กลัวบาปกลัวอะไรหรอกกลัวกรรมอะไรหรอก เออ
อืม
เราเข้าใจไหม
เข้าใจครับอืม
มันไม่กลัวบาปหรอกพวกนี้มันเชื่ออยู่แล้วล่ะมันโกหกก็อาศัยศรัทธาของพวกเราแหละ
ไม่ไม่กลัวครับอ่า ครับผมใช่
หลอกเขาให้เขาเชื่อแล้วก็หลอกเอานั้นอันนี้เขานั่นแหละขอนั่นขอนี่ แต่ผมไม่เคยเป็นนะ
อืมครับ
ผมไม่เคยเป็นผมบวชมาผมพูดตรงๆผมไม่เคยหลอกใครแล้วก็ไม่เคยอยากได้อะไรของใคร
ครับ
เรี่ยอะไรผมก็ไม่เคยมีอยู่ที่นี่นะ ขอนั่นขอนี่บางทีเรานิมนต์เราไปเราไปทำนู่นทำนี่โอ้ยเราเราไม่เข้าใจนะ
<laughs> ไม่ไม่เข้าใจครับ
ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจเนาะเออ
อ๋อดีดีใช่
นั่นแหละเราอย่าไปทำนะ
ครับ อืม
เออ
อืม
ของโลกโลกเนาะ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีมันมาเองหรอกได้ยินไหมอันนี้เห็นนั่งเข้าไปเราไม่
ใช่ มันหลอก
ไม่ได้เทศอะไรไม่ได้อบรมอะไรเขาไม่จะขอเงินเออวันนี้ทำนั่นนะทำนี่นะเรียอะไรนั่นทำนั่นทำนี่โอ้ตายแล้ว ผมไปทีไรผมไม่อยากไปหมู่คณะนิมนต์ไปผมไม่ไปก็เพราะอันนี้แหละ
อืมครับ
อาย
อืม
ขอข้าวเขากินก็ยังไม่พอยังขอเงินอีกขอทองอีกมันก็ไม่ไหว
ใช่
ที่ขออยู่ไม่คนที่อื่นเนี่ยคนหน้าเดิมๆกันนั่นแหละขอกันอยู่นั่นแหละ
จำได้ อืมครับ
ตั้งแต่หลวงตาก็ช่วยกันมาเต็มที่แล้ว
ใช่ช่วยช่วยเต็มที่เลยจริงจริงจัง
เออ เต็มที่นะที่วัดเราเนี่ยก็ช่วยเต็มที่นั่นแหละกฐินผ้าป่าเนี่ยไปใส่ให้หลวงตาหมดนะ
ครับ ครับผม อืมครับ
แต่หลวงตามรณภาพก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะทำไง
ยังมันครับ
บางทีผมก็อดไม่ไหวเหมือนกันนะผมก็เอาบ้างนะ
ครับ
มันเหลือเกินนะฉันนะ
อืมอืม
อืม มาไงเนี่ยไปยังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มายังไงมายังไงเนี่ยเฮ้ยอ่าสุดเฟย
ใช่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 
ครับผม
โอ้ โอ้ คู่ผ่าบอกว่าพอคู่ผ่าแล้วนั่นห่อนพดเนาะ เอาแบบนี้แหละ
พอครับครับ
เออเออ อืม เออ มาจากภูค้องทอง
ใช่มีครับ
ท่าน ท่านมาตินเนาะ
ท่านมาถึงใช่ยังมีครับ
จริงอยู่ได้ยินไหมพระฝรั่งเนี่ยเขาเขาไม่เหมือนพระไทย
ครับ
พระไทยเนี่ยเชื่อง่ายๆ ฝรั่งเขาต้องมีเหตุมีผล
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เชื่อด้วยเหตุด้วยผล แต่ธรรมดาพระพุทธเจ้าก็สอนแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
สอนสอนทุกทุกแบบแล้วครับ
พระพุทธเจ้าสอนอย่าให้เชื่ออะไรแบบง่ายๆต้องรู้ด้วยเหตุด้วยผล
ครับ ครับ
อธิบายให้ฟังซะก่อน ไม่ใช่เชื่อแบบลมๆแล้งๆเนาะ
ครับ
หลวงตาสอนพวกเราก็แบบนั้น
อืมด้วยครับอืม
หลวงตาสอนมาให้ฟังอะไรเชื่ออะไรง่ายๆนะ ต้องไปทำซะก่อน
อ่าเชื่อง่ายครับอืม
เออ เออ พอมันรู้ให้มันรู้มันเห็นเองปัจจัตตัง
อืม อืม
ผมก็เคยเป็นได้ยินไหม
<laughs> ครับ
แต่ก่อนก็หัวแข็งหัวดื้อเหมือนกันนั่นล่ะ
ครับ
ก็ว่าตัวเองรู้ว่าตัวเก่งนั่นล่ะ
อืม
เรารู้
อืม
เรารู้นิดเดียวแต่เราไม่เคยรู้ นึกว่ามันคนอื่นไม่รู้เหมือนเราอะนะ
อืมอืมนี่ครับอืม
เออ อันนี้ล่ะ เราถึงยอม
ใช่ต้อง
ถามว่าไปอยู่ ผมก็เคยอยู่ครูบาอาจารย์มา
อืม
อยู่กับหลวงปู่ชอบแต่ก่อน
เราชอบด้วยนะ
บวชอยู่ที่นั่น แล้วก็อยู่กับท่าน
ครับ อ๋อ
ออกจากหลวงปู่ชอบแล้วก็ ไม่เชื่อใครนะ ได้ยินแต่หลวงตามหาบัวผมถึงมาอยู่
อืมครับ
มาอยู่ผมก็มาอยู่ ตั้งอกตั้งใจมาจริงๆนะ
อ๋อ
สมัยนั้นไม่มีใครมาอยู่ได้ดอก
ไม่มีไม่มีที่ใครเลย
น้อยมากนะ
อืมครับครับ
ผมนี่มีองค์เดียวที่เข้าไปอยู่ปีสิบแปดสิบเก้านั่น
เล็กๆสิบแปดสิบเก้าแล้วโอ้
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
โอ้โห โอ้ ก่อนก่อนมีวุ่นวายเยอะอะไรนะ
เออ นั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ ไปอยู่ที่นั่น
อืม
ก็ไปได้ยินได้ฟังนะ จริงๆผมภาวนาจิตสงบมาตั้งแต่พรรษาแรก
อืมครับผมทราบ
แต่เราคิดว่าเรารู้ขนาดนั้นเราเก่ง
โอ้คิด ครับ
จิตสงบเฉยๆ จิตสงบแล้วก็ถอนออกมาก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ
อืม
สบายเลยทีนี้ คิดว่าคนอื่นจะรู้เหมือนเรามีอยู่เหรอทำนองนั้นนะ
ไม่ไม่ไม่อืมครับผมอืม
นั่นล่ะ
อืมทำไม
เออ
ไม่กลับมาพิจารณา
เออ แต่จริงๆเลย
ครับ
แต่จริงๆ ถ้าเรามีศรัทธาพร้อมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลกับเวลาอะไรหรอกขึ้นอยู่กับเราเอง
ครับผม
เป็นคนจริงจังไหม
ครับผม อืม
ถ้าเป็นคนจริงคนจังคนกล้าได้กล้าเสียเนี่ย ลายไหนก็ลายนั้นล่ะ เข้าใจ
อืมครับผม
ไม่ใช่ว่าหล่อๆแหละๆ เชื่อแบบอะไรแบบลมๆแรงๆน่ะ ไม่ ไม่เป็นท่าหรอก
อืม
คนจะเป็นครูอาจารย์ผ่านมาขนาดนั้นต้องผ่านทุกอย่างนั่นแหละเข้าใจเนาะ
อืมอืม อืมครับ
โดนดุโดนด่าว่ากล่าวมา ท่านอบรมสั่งสอนมา
อืม
ความคิดความอ่านเราก็คงจะเหมือนกันกับท่านแต่ก่อนนั่นแหละ
อืม
ครูบาอาจารย์แต่ก่อนก็ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลยครับ
หลวงตาเราก็ไม่ธรรมดานะ ขนาดไปเถียงกับหลวงปู่มั่นท่านก็เถียงนะ
ใช่อืม
เพราะว่าท่านเห็นแบบนี้ ท่านรู้แบบนี้จะทำยังไง เพราะว่าหลวงปู่มั่นก็ไม่ใช่ ผมใช่ ผมก็รู้แบบนี้
ครับผม
ก็ใช่นั่นแหละ
อืมรู้เลย
แต่ท่านรู้มากกว่านั้นอีก
อืม
เราถึงอ๋อเป็นอย่างนี้เองเป็นอย่างนี้ถึงยอมรับ
ใช่ ใช่
ผมผมยอมรับครูบาอาจารย์ก็เพราะท่านรู้
อืม
ท่านบอกเราเราไปทำเราก็รู้
ครับผมอืม
แต่ก่อนก็ภาวนาจิตสงบมันก็สงบอยู่เรื่องหลายปีไปอยู่บ้านตาดก็ตั้งหลายปี จิตสงบออกมาแล้วก็เป็นนิมิตแล้วก็แอบไปถามหลวงปู่ลี
อืม
หลวงปู่ลีก็ด่าเอานั่นนะภูผาแดงเอ้าทำไม มาถามผมทำไมท่านรู้อ่ะท่านปัจจตังรู้เองเห็นเองท่านทำไมไม่พิจารณาดูจะพิจารณาอะไรอีกทำนองนั้นนะ
อ๋อพูดอย่างนั้นแล้ว
ท่านทำไมไม่คิดไม่พิจารณาเอง
ครับ
ไม่ถามผมทำไมท่าน
อืม
เออจิตสงบแล้วก็ออกมาใช้เพิ่นว่ามันจิตมันเป็นสมาธิ
อืม
ก็มารวมกันเฉยๆก็มาพิจารณาร่างกายอีกทีหนึ่ง เออ เราถึงมาทำ
อืม
พอทำเรารู้เราเห็นอ๋อ ก็ยอมรับได้กราบได้แอบกราบท่านนะ ก็นั่นแหละ
ครับผมครับ
นั่น
อ๋อ
เราถึงอ๋อถึงยอมรับความรู้ความฉลาดความ มันเหมือนไม่เหมือนกันหรอก
อืมครับผม
ทุกวันเนี่ยเราเข้าใจเห็นพระเห็นเณรแล้วก็โอ้ยทำยังไงเนาะ
มีลาย อืม
เออเข้าใจ
อืม
เออ ที่ว่าพระเราเนี่ยก็เหมือนที่เห็นนี่นี่แหละ ไม่มีใครกล้ามาอยู่เท่าไหร่หรอกเขากลัว
ครับ ครับ
เออ
อืม
เออถ้าคนจริงคนจังไม่ไม่ว่าหรอกเนาะ
อืมไม่ว่าอยู่อยู่
ขอให้เราเป็นคนจริงคนจังเถอะตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเท่านั้นแหละ
อืม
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 มีครูมีอาจารย์คอยอบรมสั่งสอน ครูบาอาจารย์ที่จะสอนเราได้ต้องต้องผ่านซะก่อนนะท่านรู้ซะก่อนนะ
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าอ่านตำราแล้วมาสอนกันมันไม่ใช่หรอกยินไหม
อืม อืม
มันเป็นสัญญาอารมณ์เป็นมันเป็นนั้นเฉยๆหรอก
มีแต่มีแต่ความจริง
มีแต่ความจำ
ครับ
ความจริงมันยังไม่มี
อืม
ก็เหมือนอ่านหนังสือมาสอนกันมาพูดให้เราฟังอ่ะล่ะ
อืมครับผม
มันไม่เหมือนกัน ถึงยังไงมันก็ไม่เหมือน
อืม
คำพูดคำเดียวกันนั่นแหละแต่มันไม่ใช่อ่ะ เออ
อืมครับ
แต่ท่านท่านรู้ท่านเห็นเนี่ยท่านพูดออกมาเราก็เข้าใจนะ เออ
อืม
พูดนิดเดียวเราก็เข้าใจอ๋อ
อืมอืมไม่ต้องพูดมากครับ
อ๋อเข้าใจแบบทำนองนั้นนะ
ครับอืม
อืมนั่นแหละเออ
อืม อืม
มีอยู่ที่ไหนก็มีแหละเนาะ พระพุทธเจ้าก็มีครั้งพุทธกาลไม่เคยได้ยินเหรอ
ครับ
กับพระทะเลาะกันท่านจนหนีไปอยู่ป่าในเขาองค์หนึ่งองค์เดียว <laughs> ก็นั่นแหละ
แต่อยู่อยู่ฟังแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมรับ
ก็แบบนั้นแหละเออเออ
ถึงใช่ครับ มันจะแบบนั้น
ก็ความรู้ความเห็นมันไม่เหมือนกันเนาะเออ
ครับ
ท่านถึงว่าไงจะอยู่ที่ไหนก็ช่างเถอะ
อืมครับ
บุคละสัปปยะบุคคลเราเนี่ยมีความรู้ความคิดความเห็นเหมือนกัน
อืม
อืมจุดมุ่งหมายอันเดียวกันมันก็อยู่สบายเข้าใจไหม
อืม ครับ
ทะเลาะกันเรื่องอันเรื่องทำไม่เป็นไรหรอกธรรมสากัสสาเนาะ
ใช่ใช่
รู้จักไหมธรรมสากัสสา
จำ จำครับ
นั่นละสนทนา
เคยเคยเคยเรียนใช่
เออ
อ่า
เออนั่นละ
อืม
ทำใจ
อืม
เออเราก็เราก็เราก็อยากรู้ทุกคนนั่นละ
ครับ
อยากรู้อยากเห็นอยากได้ยินได้ฟัง
ใช่ใช่หลายคน
เออนั่นละเป็นแบบนั้นล่ะสงสัย
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าเชื่อฟังพูดมาก็เชื่อหมดพูดผิดพูดถูกก็เอาหมด
ครับ
มันก็ไม่ใช่เนาะ
ครับ
เออเชื่อด้วยเหตุด้วยผล เออเชื่อมาแล้วก็เราก็ไปพึ่งปฏิบัติ ผลของการพึ่งปฏิบัติความจริงมันปรากฏขึ้นมาที่เราทีนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ความจำเราเข้าใจไหม มันเป็นความจริงแล้วนะ
เป็นเป็นหลัก
เออเป็นของเราแล้วใครจะว่าไงมันก็หนักแน่นเลยทีนี้
เป็น ครับ
คนไม่มีอะไรมันก็เชื่อไปหมดนั่นแหละ
อืม
ใครพูดถูกใจหน่อยก็ไปเลาะๆแหละๆไปนั่นแหละเออ
ก็ไม่เป็นไร เลย อืม
เออฝรั่งดีไหมดีมากเลย ตั้งใจสูง
ครับส่วนมากก็ตั้งใจมากใช่
ความตั้งใจสูงอยากรู้อยากเห็น
แต่ความพยายามความขยัน
อยากได้ยินได้ฟัง
ครับผมครับ
หาความจริงนั่นแหละเนาะ
ครับ
เอออันนี้เพิ่นว่าศรัทธาปัญญาเข้าใจไหมศรัทธาปัญญา
อืม ศรัทธาปัญญาอืม
รู้ด้วยปัญญา
อืม
ไม่ใช่รู้ด้วยศรัทธาจริต เชื่อแบบอะไรลมๆแรงๆเชื่อไม่มีเหตุไม่มีผลไม่ใช่หรอกได้ยินไหม
อืม
ศรัทธาปัญญาก็ถามให้มันรู้ซะก่อน จริงไหมไม่จริงไหมแล้วก็มาพฤติปฏิบัติ ของจริงหรือของไม่จริงให้มันรู้แบบนั้นด้วยทุกวันเนี่ยก็เพราะอะไรก็เพราะศรัทธาจริตนั่นแหละเชื่อแบบอะไรลมแรงลมๆแรงเห็นไหม
อืม
พระ ที่ไหนกระดังขึ้นมาก็เห่อกันไปอีกหน่อยก็ไปแล้วไปแล้วก็เพราะแบบนั้นแหละ
อืม
ไอ้พวกนั้นมันหลอกคนเนี่ยมันพูดได้หมดทุกอย่างเข้าใจเนาะมันไม่กลัวบาปกลัวอะไรหรอกกลัวกรรมอะไรหรอก เออ
อืม
เราเข้าใจไหม
เข้าใจครับอืม
มันไม่กลัวบาปหรอกพวกนี้ไม่เชื่ออยู่แล้วล่ะมันโกหกก็อาศัยศรัทธาของพวกเราแหละ
ไม่ไม่กลัวแบบอ่า ครับผมใช่
หลอกเขาให้เขาเชื่อแล้วก็หลอกเอาอันนั้นอันนี้เขานั่นแหละขอนั่นขอนี่ แต่ผมไม่เคยเป็นนะ
อืมครับ
ผมไม่เคยเป็นผมบวชมาผมพูดตรงๆผมไม่เคยหลอกใครแล้วก็ไม่เคยอยากได้อะไรของใคร
ครับ
เรี่ยไรผมก็ไม่เคยมีอยู่ที่นี่นะ ขอนั่นขอนี่บางทีเรานิมนต์เราไปเราไปทำนู่นทำนี่โอ้ยเราเราไม่พอใจนะ
ไม่ไม่พอใจครับ
ไม่พอใจผมไม่พอใจเนาะเออ
อ๋อดีดีใช่
นั่นแหละเราอย่าไปทำนะ
ครับ
เออ
อืม
ของโลกโลกเนาะ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติดีมันมาเองหรอกได้ยินไหมอันนี้เห็นนั่งเข้าไปเราไม่
ใช่ ไม่ออก
ไม่ได้เทศอะไรไม่ได้อบรมอะไรเขาไม่จะขอเงินเออวันนี้ทำนั่นนะทำนี่นะเรียอะไรนั่นทำนั่นทำนี่โอ้ตายแล้ว ผมไปทีไรผมไม่อยากไปหมู่คณะนิมนต์ไปผมไม่ไปก็เพราะอันนี้แหละ
อืมครับ
อาย
อืม
ขอข้าวเขากินก็ยังไม่พอยังขอเงินอีกขอทองอีกมันก็ไม่ไหว
ใช่
ที่ขออยู่ไม่คนที่อื่นเนี่ยคนหน้าเดิมๆกันนั่นแหละขอกันอยู่นั่นแหละ
ลำได้ อืม
ตั้งแต่หลวงตาก็ช่วยกันมาเต็มที่แล้ว
ใช่ช่วยช่วยเต็มที่เลยจริงๆ
อืม เต็มที่นะที่วัดเราเนี่ยก็ช่วยเต็มที่นั่นแหละกฐินผ้าป่าเนี่ยไปใส่ให้หลวงตาหมดนะ
ครับ ครับผม อืมครับ
แต่หลวงตามรณภาพก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะทำไง
ยังมันครับ
บางทีผมก็อดไม่ไหวเหมือนกันนะผมก็เอาบ้างนะ
ครับ
มันเหลือเกินนะท่านนะ
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะบ้านตาดเนาะ
ใช่ใช่
บ้านตาดผมไม่ได้ว่าผมก็พาบ้านตาดนั่นแหละ
อืม
ไม่เคยไปช่วยวัดโน้นวัดนี้นะมีแต่ขอทั้งท่านที่ไม่อดไม่อยากนะน้อยขนาดนั้นก็ยังไปตามขอเขา ไปสวดมนต์สวดพรที่ไหนก็เอาอันนี้ขอนะ
อืม
ขอแม้กระทั่งเงินสวดมนต์โอ้ยเรามันเหลือเกินแล้วเราได้ยินนะ เออ เออ
อืม
พระอยู่ที่นั่นเขาถึง กลัวผมนั่นแหละหลวงตาเขากลัวผมนะ
ยังยังเลย
อืม
ครับผม
ก็เพราะผมพูดแบบนี้ล่ะ
ครับมันดีนะมันมันจริงๆครับครับ
เออ เราไม่เราไม่ชอบนะ ครูบาอาจารย์ท่านสอนมาแล้วเป็นแบบนั้นหลวงตาท่านรู้แต่ก่อนเนาะ
อืม
แต่ลูกศิษย์ลูกหาทุกวันทำไมเป็นแบบนี้
ครับ เดี๋ยวนี้มันใช่เดี๋ยวนี้
เออ พูดเต็มศพเต็มปากนะอืม
ครับ อืม
แต่เราก็เข้าใจเนาะ
อืมอืม
เออตั้งใจเด้อ
ครับผมครับ
เรามันต้นทุนสูงนา
ครับ
ตั้งใจหนีข้ามน้ำข้ามทะเลมา
อืม อืม
มาประพฤติปฏิบัติ อยากจะรู้อยากจะเห็นอย่าไปทำแบบนั้น
ครับ
หลักธรรมหลักวินัยก็มีให้เรารู้เราเห็นตั้งใจ มี ทุกอย่างนั่นแหละ
อืมครับผม
ดีไม่ดีเนาะ
อืมทุกทุกอย่าง
สมัยคำพุทธกาลก็มี
ก็มีด้วยใช่ใช่ครับผมครับอืม
ธรรมวินัยก็เกิดจากพระพวกนี้ล่ะ
<laughs> พระที่ที่ผิดวินัยผิด
พระที่ผิดศีลผิดธรรมนี่แหละ
ครับผมครับใช่ทุกทุกเรื่องมัน
ธรรมวินัยมันได้เกิดขึ้น ให้พวกเราเข้าใจเนาะ
ครับผมครับ
แต่ทุกวันเนี่ยทำไมทำไมธรรมวินัยก็มีให้รู้ให้เห็นอยู่มันทำไมจะข้ามเหลือเกินนะ
อืมอืม
เออไม่มีหิริความละอายแก่ใจไม่มีโอตตัปปะความเกรงกลัวเนาะชีวิตทางชีวิตที่เราบวชเข้ามาในหวังมรรคหวังผลนะ อย่างน้อยก็ขอให้ประพฤติปฏิบัติให้ศรัทธาญาติโยมเขาได้กราบได้ไหว้เนาะ
ครับผม อืมใช่ใช่ก็
อันนี้มันไม่ใช่
ครับผมครับอืม
เออมันไม่ใช่
ต้อง อืมต้องต้องตั้งใจ
เออ เออตั้งใจเด้อ
ครับผมครับ
เราก็คือเรานั่นแหละ
อืม
จุดมุ่งหมายเราคืออะไร
อืม
นั่นล่ะอยากจะถามอะไรล่ะ
อ๋อถ้าน่าจะน่าจะก็มีคำถามนิดหน่อยครับถ้าเดี๋ยวนี้ จิตจิตของสุของของผมไม่ไม่ค่อยสงบเพราะว่าห่วง ห่วงเรื่องอ๋อไปวัดไหนหรือต้องต้องพักอยู่กับหลวงพ่อต่อไป
บ่อย
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้ก็คือว่าไม่ไม่ทราบเลือกเลือกที่อยู่ที่ไหนก็ได้ถ้า บางบางคือว่าลองดู
กี่พรรษาแล้วละกี่พรรษาแล้วเนี่ย
มีแต่มีแต่สามพรรษาครับ
สามพรรษาอีกเออ
ใช่ยังต้องอยู่กับครูบาอาจารย์
ต้องต้องหาครูหาอาจารย์ก่อนนะ
ครับ
ที่ไหนดีๆก็ไปอยู่ซะก่อน
ครับ
เออแต่ทุกวันเนี่ยเราก็มองไม่ออกเหมือนกันเนาะ
ใช่นี่นะนี่นะครับผม <laughs> เช่นเช่น
จะเอาที่ไหนดีวะ
ครับ
เออ
มัน
เออแต่มันก็มีอยู่หรอก
ยังมีครับยังมี
เออ แต่ถ้าไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปอยู่ที่เหมาะๆก็มาภาวนาขัดข้องก็ไปถามมาที่นี่ก็ได้ได้ยินไหม
ครับผม อืมครับผม
มาถามแต่ที่นี่ไม่สงบหรอก
ใช่ไม่ไม่ค่อยสงบเท่านั้นเลยครับ
เขาทำโน่นทำนี่เห็นมันนั่นแต่ผมก็ไม่ได้ยุ่งหรอก
แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช่ก็ดีครับผม อืม
ผมให้เขาทำเอง
ครับแต่หลวงพ่อให้ให้อนุญาต
โยมเขาทำเอง
มามาถ้ามีคำถามอะไรก็ต้อง
เออเออนั่นแหละมาถามได้นะ
ต้อง โอ้ขอบคุณมากอนุโมทนา
มาถาม
ครับ
อืมอืม
ครับโอ้
เออ
ดีใจมาก
เออเออเออ
อืม
ใครขอให้เรามีเท่านั้นล่ะไม่เป็นไรหรอกจิตเริ่มเป็นสมาธิเริ่มนั้นเริ่มนี้ตั้งหลักได้แล้วก็สบาย
อืม ครับ อืม
ผมก็อยู่กับครูบาอาจารย์มาตั้งแต่พรรษาสองพรรษาสามนั่นล่ะ
โอ้หลายหลายปีเลย
จากนั้นมาพรรษาเจ็ดผมก็หนีไปอยู่พม่า
โอ้พม่าด้วยเหรออ๋อ
ไปอยู่พม่าตั้งห้าปีนะ
ครับ ครับ
ไปอยู่องค์เดียวอยู่บนเขานั่น
โหพูดภาษาได้ไหมนิดหน่อย
ได้พูดได้
โอ้เก่ง
พม่าพูดภาษาลาวได้หมดนั่นแหละ
อ๋อเก่ง
หลวงพระบางก็เคยไปอยู่
ครับ ลาพบางด้วย
ใช่
อ๋อ
ไปอยู่เวียงจันทน์ก็ไปอยู่
เวียงจันทน์ลาพบาง อ๋อครับ
เที่ยวหมดนั่นแหละรอบหมดละ
อืม
ลาวพม่า
อืมอืม
ถึงเมืองจีนนั่น
เป็นที่
องค์เดียวด้วยนะ
โอ้ ดีจริงๆองค์องค์เดียว
นอนตามป่าตามเขาไปนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียว
ไปอยู่ที่ลาวนะก็ไปจับไปขังที่นู่นบ้างขังที่นี่บ้างไปอยู่พม่าก็ขังนี่นั่นแหละ
โอ้โห
มีองค์เดียวนี่แหละ
ครับ
พระทุกวันเนี่ยมันขี้คุยไม่ได้บ่ได้หรอกเนาะเออมันไม่จริงไม่จังหรอก
อืม
โดนอะไรนิดๆหน่อยๆก็หน้าถอดสีแล้วแต่ขี้คุยเหลือเกินน่ะเนาะ
ครับ
เออโม้ขี้โม้นะ
อืมอืม
เออเราอย่าให้เป็นแบบนั้นเด้อ
<laughs> ครับผมครับ
เออตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราดีแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
โอ้ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
ก่อนจะขี้เกียจขี้ค้านก็คิดถึงศรัทธาญาติโยมที่เขาเคารพเขาอยากได้บุญอยากได้กุศลคิดถึงพ่อถึงแม่
ครับ ครับผมครับ
ก่อนจะขี้เกียจขี้ค้านนะ
ใช่ใช่ต้อง
คิดให้ดีนะ
ต้องคิดถึงใช่
คิดถึงคนที่อยู่เบื้องหลังเรา
ครอบครัว ครับอืมสงสาร
เขาตั้งอกตั้งใจ อยากกราบอยากไหว้เห็นลูกเห็นหลานเห็น
อืม
อันนี้มาถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้แล้วคนที่รออยู่ข้างหลังนะเยอะมากนะจะได้ไปอบรมสั่งสอนเขา
เยอะเยอะ อืม
จะไปแนะแนวทางเขาให้มันถูกต้องไม่ใช่ว่าเอาตำราไปสอนเขาเขาอ่านได้หรอก
อืม อืมครับ
แต่ว่าความจริงมันยังไม่มี เออพอเราประพฤติปฏิบัติปฏิบัติยังไงก็ช่างได้ยินแม้แต่ทำไม่ถูกมันก็ไม่เป็นอยู่นั่นแหละเข้าใจนะ ถ้าเราทำถูกมันก็เป็นไม่ยากหรอก
อืมครับผม
เอออันนี้ จะขยันขนาดไหนจะเก่งขนาดไหนถ้าทำไม่ถูกทางมันก็ไม่ได้ก็เหมือนเราหาเงินหาทองอยู่เนาะ
อืม <laughs> ใช่หาเจอครับ
ขยันขนาดไหนถ้าหาไม่ถูกช่องแล้วเซ็ตเหมือนกันนั่นแหละ
ครับ
การบำเพ็ญภาวนาก็เหมือนกัน
อืม
อย่างเขาทำนู่นทำนี่นั่น
อืมอืม
มีแต่ความอวดโอ้เฉยๆนั่นแหละมันแต่จริงๆมันไม่ใช่ก็มีเนาะ
อืม
อย่าให้คนรู้คนเห็น ก็เหมือนเขาเป็นคนเศรษฐีเนี่ยเขาต้องถ่อมตนเนาะ เขาว่าเขาไม่ร่ำไม่รวยนะแต่คนไม่มีเนี่ยมันอวดโอ้เหลือเกินเนาะ
อืมอืมใช่ใช่
อันนี้นะสำคัญนะ
ครับ
โอ้อวดแต่ภาวนาอย่างนั้นภาวนาอย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่หรอก
อืม
คนภาวนาเป็นมันรู้พูดมาแล้วก็เข้าใจ พูดออกมาใช่ไม่ใช่ทำไมจะไม่เข้าใจเนาะ ก็เหมือนวัดเราเนี่ยแหละ เราอยู่ที่นี่ คนอื่นไปพูดอยู่ที่อื่นไม่เคยมาเราก็แอบหัวเราะอยู่ใช่ไหม
อ่าครับอืมครับ
แบบเดียวกันนั่นแหละ
แบบอืมครับ
เออคนไม่เคยมา
อืม
คนไม่เคยรู้เคยเห็นมันจะพูดขี้คุยขี้โม้ขนาดไหน
ใช่ใช่
แล้วก็ เราก็หัวเราะขำอยู่นั่นแหละอ๋อ
อืม
บางทีเราก็สงสาร
หลังใช่หลังจากนั้นก็สงสารครับ
สงสารญาติโยมเออนั่นแหละ เออ แต่มันมีอยู่เด้อ
อืม
มีอยู่มรรคผลนิพพานก็เหมือนเดิมนั่นแหละอืม
สาธุอืม
ตั้งใจ
ครับผมครับ
อย่าไปหวั่นไปไหว
ตั้งใจ อืม
เออ ถ้าเราจริงสักอย่างมันก็ไม่ มันก็ไม่ นั่นหรอก มรรคผลนิพพานก็รออยู่แล้วล่ะ
อืม
มันพร้อมอยู่แล้ว
ยังมีอยู่นะ
ยังมีทำไมจะไม่มี
อ๋อ ครับผม
อากาลิโกเนาะ
<laughs> ครับผมครับ
มันไม่มีกาลมีเวลาหรอกก็เหมือนเราหิวข้าวเนี่ยแหละ
อืม
กินเวลาไหนมันก็อิ่มไม่ใช่เหรอ
อืม
ยุคไหนสมัยไหนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ ยุคนั้นกับยุคนี้อันเดียวกันเนี่ย กิเลสอย่างเดียวกันที่หลวงตาพูดไม่ใช่เหรอ
<laughs> ครับครับ
ธรรมก็ตัวเดียวกัน
อืม
กิเลสก็อย่างเดียวกันนะ
ครับ
ทำไมมันฆ่ากันไม่ได้แก้กันไม่ได้ มันก็เพราะคนทำมันไม่แก้แล้วเนาะ
ครับผม อืมอืม
มันไม่จริงไม่จังเนาะ
ครับผมครับ
เออ
อืม
เอาเราเนี่ยแหละเป็นใหญ่นะ
อืม
ทำใจให้กว้างๆให้ อย่าไปกลัวอะไร
อืมอืมครับผม
ยากลำบากขนาดไหนก็ไม่เกินตายหรอกเนาะ
ใช่ใช่นี่นี่นะใช่แล้วก็อยู่
กลัวแล้วมันตายไหมมันก็ตาย ไม่กลัวมันก็ตาย <laughs> เอาแบบนั้นนะ
ครับผม
นั่นแหละ
อืมครับผม
อันนี้ให้ตั้งใจ
อืมครับผม
ดูมันจ้องอยู่ที่นี่ อย่าไปเปลี่ยนบ่อย ได้ยินไหมการภาวนานะ เราชอบคนไหนก็เอาเลย จะไปฟังคนนั้นคนนี้นะ
อืม
เรากำหนดอะไรแล้วก็ดูที่โน่นที่นี่ ครูบาอาจารย์พูดออกมามันทุกองค์เลยนะ มันเป็นของของท่าน เข้าใจไหม
อืม อืมอืม
ของของเราก็คือของของเรา เราชอบอะไรก็ดูอยู่ตรงนี้ล่ะ
ครับผม
ก็เหมือนอาหารที่กินนะนะ ที่สรรจังหารเข้าไปนั่นนะ เราชอบอะไรก็กิน อย่าไปกินตามคนอื่นที่
ครับผมครับผม
ที่เราชอบเราก็กินมันก็อิ่มเหมือนกันนั่นแหละจุดมุ่งหมายก็คืออิ่มนั่นแหละ
ครับผม อืมเข้าใจครับ
เขาภาวนาแบบนี้ ลองอันนั้นลองอันนี้ โอ้ยไม่ได้หรอก ก็เหมือนไปหาหมอ
อืม
หมอนั้นว่าหมอนั้นนี้มันถูกกับโรคเราไหมล่ะถ้ามันไม่ถูกมันก็ไม่ใช่เนาะ
ครับผม ครับ
เออ ถ้าไปหาหมอให้มันถูกโรคก่อนว่ามันถึงหายเนาะ โรคกับโรคเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ
อืมครับผม
เออ ให้เราตั้งใจเท่านั้นเอง อย่าไปมองข้ามตัวเองนะ มีสติกำกับรู้อยู่ตลอด อย่าไปคาดคะเน
อืม
ให้มันเป็นเอง มันเป็นเองหรอก ได้ยินไหม
เป็นเองครับ
มันเป็นเองของมันนะ
ครับอืม
ไม่ใช่ว่าเราเอาจะให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ อย่าไปกำหนดนะ
อืมครับผม
มันไม่เป็น
อืม
ดูมันเฉยๆในจ้องอยู่นั่นแหละ กำหนดรู้อยู่ที่นั่น มีสติอยู่ที่นั่น ไม่นานหรอก
ครับ อืม
วูบวูบวูบลงเลยล่ะ
อืมครับผม
เป็น แล้วก็ดูมันเฉยๆนะดูไปอย่าไปแอบก่อน ได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์พูดมาพอมันเป็นแบบนั้นแล้วก็อ๋ออันนี้หลวงปู่ว่าแบบนี้พระครูอาจารย์ว่าแบบนี้อันนั้นเป็นอดีตไปแล้วมันก็ถอนออกมา
อืม ครับ ครับผมครับผมนี่นี่มัน
อย่าไปทำนะ
ครับครับผมครับ
บางคนก็ถึงแค่นั้นล่ะตกใจอ๋ออันนี้เหรอครูบาอาจารย์สอนมาเนี่ยก็ตกออกมาเข้าใจไหม
ใช่บางครั้ง ครับผม เคยเคยทำครับ
เคยทำเหรออย่าไปทำแบบนั้นนะ
ใช่ ใช่ ฟังลุงจันโอ้นี่มันออกเอ้ยออกแล้ว
มันออกสติมันไม่อยู่อันนี้คณิกะสมาธิอันน่ะ
ครับผมครับ
ดูมันเถอะอ่ะมันจะเป็นอะไรกันดูมันเฉยๆจีนอยู่นั่น
ครับ
มันก็วูบวูบวูบ มันเป็นของมันเนี่ยวูบวูบเรารู้ทำไมจะไม่รู้เนาะ
ครับผม
รู้รู้จะไปเอาเอาเออมันเป็นนิมิตบางทีก็เป็นนิมิตนิมิตก็อย่าไปดูมันดูที่นี่นั่นก็หายเข้าใจไหม
ครับผม
พอมันหายก็ดูดูไปเรื่อยๆ
ดูไปเลย
จนมันลงถึงฐานน่ะ พอมันลงถึงฐานหูมันก็ดับนะ
อ๋อ
นิ่งแล้วตาหูเนี่ยมันหมดเลยร่างกายก็หายหมดนะแต่มันมีแต่ความรู้นะ
ครับ ความรู้อย่างอยู่ครับ
นั่นล่ะบางทีก็
ครับผม
เราคิดว่าชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงจริงๆมันไม่ใช่หรอกบาง
อืม
บางทีก็ตั้งแต่หกโมงจนถึงหกโมงเช้านั่น
ครับ ครับผม
หกโมงเย็นหกโมงเช้าก็มีนะ
พอสาธุ
ผมเคยเป็นอยู่
สาธุ
นั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละ
อ๋อ
เออ
คิดว่าโอ้ยชั่วโมงแล้ว
แต่ว่าแต่มันไม่เก็บไม่ปวด
ครับผมครับ
แต่สติมันก็มีอยู่นั่นแหละ
อืม
แต่พอมาถอนออกมามันก็เก็บหมดแล้วทีนี้ถ้ามาพิจารณาอีกทีหนึ่งอันนี้เพิ่นว่าปัญญา
ครับ
ดูเวทนากับดูจิตของเราอีกต่างหากหรอก
ครับสุขเวทนา
แค่นั้นเองนะถ้าเราทำนั้นนะถ้าเราจริงจังนะ เออเออ
ครับผม
เออ
ยาก
เออเออ มันเป็นแบบนั้นจริงๆครูบาอาจารย์ท่านก็เป็นแบบนั้นล่ะ
อืม
แต่เวลาไปโน่นไปนี่บางทีครูบาอาจารย์ไปเทศน์ท่านยาวไปเหลือเกินเนาะ
ครับ
แต่หลักจริงๆมันนิดเดียวเท่านั้นเองปิ๊บปั๊บนิดเดียวเท่านั้นเองครั้งพุทธกาลไม่ได้ศึกษามากอะไรหรอกใช่ไหม
ใช่ ครับผม ใช่ใช่
บวชเข้าไปกับเอา เอาบอก กรรมฐานห้าแล้วก็ไปเอาพิจารณาแค่นั้นก็ไปออกป่าเท่านั้นก็ท่านก็รู้แค่นั้นเองแหละ
ใช่ ไปไปออก ครับผม
พวกเรามันรู้มาก
รู้รู้รู้เกินไปใช่
สัญญาอารมณ์มันก็เลยเยอะ
คิดว่าด้วยเรียนเกินไป
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ใช่ อืม
เรียนก็เรียนเรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของตัวเองเนาะ
ถูกต้องครับใช่
ศึกษาเรื่องธรรมะธรรมโมกับศึกษาเรื่องของคนอื่นเท่านั้นพระพุทธเจ้า เทศโปรดที่โน่นที่นี่ใช่ไหม เออ ประสูติที่โน่นที่นี่ เออพระสาวก พ่อแม่ชื่อนั้นชื่อนี้รู้หมดเนาะโคตรแซ่เนาะ
อืมโอเคอืม
แต่เรื่องของเรามันทำไมไม่รู้นี่แหละเพราะว่าเราไปมองแต่ทางอื่นไง ท่านให้ดูก็เพียงเพียงเป็นอุทาหรณ์เท่านั้นแหละ
อืม
ให้ดูเฉยๆไม่ใช่ว่าไปเอามาเป็นความรู้เรา มันไม่ใช่ของของเราอันนั้นเป็นของของคนอื่น เออเอาอันนั้นแหละท่านประพฤติปฏิบัติแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้มาพอมัน เข้ามาดูที่นี่อ่ะรู้ที่นี่มันไม่ใช่ของเขาแล้วนะไม่ใช่ขององค์นั้นองค์นี้ของเราแล้วนะ
โอ้
ถ้ามันของเรามันเกิดขึ้นอันนั้นเป็นของคนอื่น อืมอืมเราก็เข้าใจเนาะ
อืม
เออ เออพอรู้ที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หมดมันละหายสงสัย มั่นใจ
อืม
อืมมั่นใจ
อืมอันนี้เป็นเมตตามาก
อืม อืม
<laughs>
อืมอืมนั่นละนั่นละนั่นละ
ดีใจมากมากกว่าแล้ว อืม
เออ อย่าประมาทเด้อ
ครับผมครับผม
ไปหาภาวนาที่ไหนเหมาะๆก็ไป
ที่ไหนที่ไหนเลยครับ
เออ เออที่เหมาะๆก็ไปแต่ถ้ามันสงสัยแล้วก็มาหาไม่เป็นไรหรอก
ครับ ครับผมครับผม
มากราบมาหาก็ได้มาปรึกษาเนาะ
อ๋อ
เออเออ
ดี
ชื่ออะไรล่ะ
ครับ เดวิดครับ
ชื่อ
เดวิด
เดวิดเนาะ
เดวิดถูกต้องครับ
เป็นคนที่ไหนอ่ะ
คนสวิสสวิตเซอร์แลนด์
คนสวิตเซอร์แลนด์บ่โอ้เอาโอ้ย
ใช่ครับ ใช่
คนสวิตเนี่ยคนเก่งเลยไหมเอาเอาเอา
โอ้เก่งเก่งในตลาดแต่ไม่เก่งในทำครับ
ใช่ เก่งทั้งโลกเนาะ
ใช่เก่งทั้งโลกครับ
ไม่ธรรมดาว่าท่านเดวิดท่านเดวิดเนาะ
ครับ
มันคู่กันนะเข้าใจไหม
คู่กัน
เก่งทั้งโลกทำมันก็
โอเก่งทั้ง ทำมันมันยากหน่อยใช่
ไม่ไม่ใช่ถ้าเก่งทั้งทำโลกมันก็ไม่ใช่นะ
อืมใช่
<laughs> เพราะว่าสองอย่างมันสู้กัน
อ๋อตรงตรงใช่ตรงสุดใช่นี่มันนี่มันใช่
เออเออตรงกันข้ามกัน อืม
ครับผมใช่
โลกเจริญจิตใจคนก็เสื่อม
ถูกต้องครับใช่
อ่าพอโลกมันเสื่อมท่านจิตใจคนเจริญ
ครับ
เออ
ครับ
ยุคไหนโลกมันเจริญจิตใจคนจะเสื่อมลงทุกวันเห็นไหม
เราจะเชื่อมโยงครับ
พอโลกมันไม่เจริญเท่านั้นล่ะอย่างประเทศที่ไม่ได้พัฒนาจิตใจเขาเจริญนะ
อืมอืม
เออ อย่างพม่าเนี่ย
ครับ
ลาวอย่างเงี้ยคนพวกชาวบ้านเขาโอ้
เราเออ อืม
ความคิดความอ่านเขาสูงนะ
อืม
เพราะว่าโลกเขาไม่เจริญเนาะพวกเรามันมันเหลือเกินเนาะวิ่งตามโลกเขา
ครับ ครับผม ครับผม
อืมอืม คนพม่าเนี่ยเขาศรัทธา ศรัทธามากเลยเขาเชื่อเออนั่นแหละแต่ว่าแต่ว่าคนผู้นำเขาไม่มี
มากมากใช่ ช่วงช่วงนี้ก็
พระพระเขาก็ไม่มี
เสื่อมลงเสื่อมลงนะ
เออนั่นแหละ
ครับ
พระที่ประพฤติปฏิบัติดีหลักธรรมหลักวินัยดีก็มีอยู่